อ๋อลืมละโอ้โห แล้วเมื่อไหร่กด follow ครับเนี่ยพี่ฟานเมื่อไหร่กด follow ครับเนี่ย
เอาบอกกันตอนนั้นแหละ
โอ้โห ก็เขาถามพี่ฟานไอสัตว์ไม่ถามมึงคิริ
เดี๋ยว เนี่ยเดี๋ยวถ้าพี่ฟานกดนะเดี๋ยวพี่ไม้จุก5เครื่องเลยเขาบอก
เนี่ย ได้ผมจงให้เลย
หมายถึงว่าเหลือ5เครื่องอ่ะ
เฮ้ย ครบอ่ะ
เนมิสิตเนมิสิตเนมิสิต
กูไปแล้วนะกันอ่ะสปินตึงๆบังคับเชิญคนดูอ่ะอ๋อ
เฮ้ยเขาเอาคุณแฟรงค์
ไม่เป็นไรครับไม่ต้องกดนะครับแค่มาดูทุกวันก็พอใจแล้วครับใช่
ยกลูกแน่แน่แน่ยักษ์ก่อนมันยักษ์อะไรนู่น
อ๋อ ที่คุยอยู่นี่คือไม่ได้กดติดตามด้วย
ใช่ครับใช่ครับ
ตึงจัด
ถึงว่าพี่ใหญ่เขาแบบเขาผมบอกไม่กดด้วย
อะไรนะเขากด2ครั้งเหรอกดหัวใจ2ครั้งเหรอพี่นะ
อืมครั้งแรกกดใจสองครั้ง
แจ้งแบนโอ้
เอาปล่อยเลยเฮียปล่อยเลย
บอกให้คนดูกด follow นี่กูโดนแบนเลยเหรอวะ เถื่อนกันวะ
ปล่อยไปแล้วนะปล่อยไปแล้วนะปล่อยไปแล้วนะปล่อยกูไปแล้วนะ
ผม report ตรงไหนนะครับ report ตรงนี้
เอ้ยมาพี่ไม้มา
ได้ครับผมโชว์ครับ5เครื่องผมโชว์เองตัวเนี้ย
เอ้ยมันเอากูไอ้เหี้ย
อ๋อ
ไม่เท่าไหร่ตัวนี้ไม่เท่าไหร่ตัวนี้ไม่เท่าไหร่ไม่เท่าไหร่ไม่เท่าไหร่
ใช่เหรอ โอเคฉีกนะฉีกครับโอ้เอาที่บอกให้เอาที่บอกไม่ต้องถึงมือครับ
ได้เดี๋ยวผมให้
ไม่ต้องถึงมือครับไม่ต้องถึงมือผมครับแค่นั้นแหละเอาเลยเอาให้ครับ
เอาครับ เป็นเด็กข้างไข่พี่ไม้ครับเดี๋ยวผมเอาให้ครับ
กลุ่มในหอตรงไหนนะเฮ้ยไอ้ที่เสียงอะไรวะเสียงไอโอ๊ต
เย้ย
นี่มูแต่อ่านแชทนี่หันกูหันทีคอกูจะหัก ผมกดตั้งแต่0 sub เลยครับเฮ้ย
นี่เป็นไง
ของจริงว่ะ
ผมจัด
จาก YouTube ใช่ป่ะโอ้โหขอบคุณครับ เอาดีจริงเหรอจริงจัง ผมไม่ได้เอาแบบแคปรูปขึ้นเลยนะ
เอ้ยมาคนอยู่บ้านฟ้าระวัง
ขึ้นปกผมอะช่องผมอะ
ได้ ออกให้ออกให้
ผมเอาแคปให้เลยรูปอะ
เอากูอีกก็ได้เด็กมาเด็ก
จริงเดี๋ยวขึ้นเลยคนแรกอะ
อ๋อ
ผมขึ้นนั่นเลย คน sub คนแรกเงี้ยชื่อแบบ
มันรู้ทันแล้วนะมันรู้ทันแล้วนะ
ขึ้นป้ายโลโก้เลยอะจริงผมทำให้ จริงก็เนี่ย
ต่อยเลยกูให้ต่อยเลยเออต่อยมาต่อยมา เข้าไปเลยนะเข้าไปเลย
ปั่นฟรีครับปั่นฟรีครับปั่นฟรีอีสปอร์ตปั่นไฟชิวๆ
รำคาญซอมบี้ไปเฮีย
กูก็อ่านแชทนั่นแม่งแบบ skill check ก็มาไอ้เหี้ย มันยังไงไม่อ่านมาโอ้ยยัด
อุ้ยเหี้ยทันเหรอ
ทันเดอร์ไงทันเดอร์เอ็กเพรสไงทันเดอร์
จัดไปคมคม
เฮ้ยสวัสดีครับ อ๋อนี่คนเหรอ
ไปเครื่องเหมือนจะไปเครื่องพี่ไม้
กด sub ช่องนี้เหรอครับอ๋อใน subscribe เปล่าครับ สวัสดีครับใครครับเนี่ยเพิ่งเคยเห็น ฟาโน่เหรอ โอ้ฟาเอ้า
ฟันเดอร์เฟอร์นันเดส
พี่ฟานี่ป่ะกูว่า ใช่ปะ ชื่อเหมือนกันเป๊ะ ใช่ป่ะครับพี่ชาย
เอาว่ะเอาว่ะเอาว่ะแมรินจูว่ะ
นรินทร์โชยครับ
อย่ามาบ้านเล็กนะจะเสร็จ
เอาให้ครับเอาให้ครับ มารีนเอาจัดครับมารีนเอาจัด
เอาเฮีย
ดีสัตว์ตก
เฮ้ย
เฮ้ยมีคนเคมเขาบอกเปิดแต่ส่วนสาวแล้วพี่เป็นใครอ่ะ
ที่ตกใจซอมบี้
<laughs> หมัดนุ่นว่ะมัน
แม่
ปั่นต่อเลยเดี๋ยว
หมัดนุ่นนะผมว่ะ
มาช่วยก่อน
แป๊บนึงนะกูอยากอ่านแชทมากเลยอ่ะแป๊บนึงนะ แต่กูต้องจู้เหี้ย
เฮ้ยเพิ่งอ่านเพิ่งอ่าน เมมก่อนเมมก่อน
ครับพับ save ครับพับ save ครับ
คิริ
หลบครับหลบครับ
ดูพี่เองดิโหอ่านแชทอย่าเลยคือจะไม่เอาแล้วจุกอ่ะดูดิ
กูไม่เอาละกูไม่จุกละแค่นั้นแหละกูจะอ่านอย่างเดียวตอนเนี้ย
ผมเห็นอยู่
แชทมันกว่าว่ะ
ผมเห็นอยู่
ไอ้เหี้ย
ผมนั่งดู stream อยู่เนี่ย
โอ้ยติดกล่องเนี่ยใครเอากล่องมาวะไอ้สัตว์
นี่เมมว่ะ
มันเหี้ยเลยพับครับพับ save ครับ อุ้ยอุ้ยโดนว่ะเหี้ยชิบหายแล้ว
ไม่เดี๋ยว ไม่โดนโซนนะ
พับ save ว่ะ
เนี่ยเราไม่ตั้งใจเล่นไงดูดิ
เออ อยากอ่านแชทแล้วอ่ะผมไม่อยากผมนอนเลยได้ปะ
ขั้นสอง
ผมอยากอ่านแชทอ่ะ <laughs> เฮ้ยไม่เอาละไม่เอาละ
เฮ้ย เพื่ออะไรเนี่ย
ไม่หมัดรุ่นผมนี่เออไม่เอาละกูอยากอ่านแชทอย่างเดียวเลย
ไม่เอาอะไรแล้วในชีวิตเนี้ย
เงินมาคนดูผมเองผมปั่นอ๋อพี่ฟาน ใช่ใช่ใช่
ปั่นเถอะไอ้เหี้ยมันจะวนอยู่นั่นแหละไอ้สัตว์
อยู่กับผมอยู่กับผมอยู่ ผมบ้านเล็กอยู่ผมบ้านเล็ก
เอากล่องพยาบาลไปได้หรือกูฮิว มึงปั่นไป
อ่ะเรียบร้อยแล้วกูเลย
<laughs> พี่ไอบอกผมกดตั้งแต่ช่องยังไม่สร้าง
โดนกูหลอกไฟแค่นั้นแหละ
<laughs> ถึงรั่วเลย เฮ้ยอย่าบอกนะว่า
กูบอกเอา
โอเคกูสินะ
กูว่าแล้ว
กูก็จิ้มเข็มโชว์มาทีนึงไงอ้าว ชิบหายละ
ใช่ไหม มีคนเขากดตั้งแต่ศูนย์ซับอ่ะ
อ่าอ๋อ
แล้วพี่จะกดตอนไหน
อ๋อไม่ต้องให้เครดิตได้พี่ไอช่วยผมสร้างช่องนี้ครับนะครับ
นี่ไง
เด็กเป็นเด็กพี่ไอครับกด report สินะ
ตอนไหน
หยาด
เอาอีกละ
ก็ปุ่ม report
มีคนฮีป่ะเนี่ย
ไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วครับไม่เอาแล้วครับ
คนหนึ่งไม่รู้เขาบอกว่าใช่ใช่ใช่เนี่ยพี่ไอเขาบอกว่าเขากดก่อนเนี่ยเห็นปะตั้งแต่คนแรก
โอ้ยเหี้ยตกใจหมดเจ็บแม่
มาฮิวมา
ย่อหลบหนวดได้นะครับกรณีมีหน้าต่างเฮ้ยเพิ่งรู้
ข้างหลัง
จริงก็เปล่าเนี่ย เอาดี
ไม่มันก็ไม่ได้ทุกหน้าต่างนะ
อ๋อบางบานใช่ปะ ทำไมมาสี่เครื่องวะกูไม่เข้าใจ
ใช่
กูก็จ้วงนานอยู่นะ
<laughs>
กด report สินะ เอาดีๆไม่รู้ถามเบิร์ดอะผมไม่รู้อะ
จุกไม่ไหวก็กด จุกไม่ไหวก็กดออกเกมไปแค่นั้นแหละ
โอ้โห บอกเลยทั้งนั้นอะปิด stream ละ
กูเดินมากูเดินมา
คิริไหนคิริอยากฮิวอะ
อืม
ไม่เอา
เดี๋ยวผม
อ๋อมัน99หมด
อ้าว
ไอ้
หลายเครื่องแล้ว
ไอ้เหี้ยกูลากไก่แม่งเลยสัตว์
เหี้ยไอ้แฟงไอ้สัตว์ โคตรเหี้ยเลย
ไม่เครื่องนั้น99ไว้ไง
อ๋อโอเค
มันเอากูมันเอากูเอากู
เต
โอ้ยจะโดนกูได้เนาะไอ้เหี้ย
โดนถ้าเกมมันนับมันโดน
เต ออกเลยให้รู้จักโอเคออกเลยให้รู้จักอะไรปะเนี่ย ตัวอะไรอ่ะครับอ๋อตัวนี้ไม่มีในมือถือหรอตัวเนี้ย
แล้วกูก็โยนแล้ว ไม่ครับ มันหันกำแพงไม่ได้
มันเป็น เนมิซิสจาก Resident Evil วะ เปิด
ใช่
Resident Evil เคยดูไหมครับเกม Resident Evil ไม่เป็นตัวละครในนั้นอ่ะ
แขวนแขวนแขวน
ไม่มีครับบอกไม่มี
ไม่ถ้าแขวนมันก็ไม่ได้ติดเครื่องผมอยู่ดีมันติดเครื่องโนเนี่ย
อ๋อ
เครื่องไก่
มันชื่อเนมิซิสครับ
อันสามแล้ว
มันใช้ลิ้นได้ครับ
เนเมซิสไม่ใช่เนเมซิส
อ๋อเหรอ
ชื่อพี่เม่งพี่เม่ง
เนมิซิสพี่เนเนี่ยครับมันชื่อเน
เหม่งจะเหม่งจะเหม่ง
พี่เหม่งครับ โลนซ่าลิ้นยาวแค่นั้นแหละมันมีลิ้นครับ
ต้องกอด
โอฮาน่าแปลว่าครอบครัว
อ๋อ โอ้ย
ในมือถือมันไม่มี
อ้าว เฮ้ย
เวสเกอร์ในมิวสิกแล้วติดลิขสิทธิ์
ชิบหายละ อ๋อเหรอ
เดี๋ยวอนาคตเขาจะเอา skin เวทเกอร์หม่ำมานะคุณรอติดตามเลย
ในเคียวหม่ำ เหี้ยเหรอ
เกี่ยวมา
ในเคียวหม่ำ คืออะไรวะ
ไอ้ยาลาวเลย
skin มันถ้าจำผิด
เกี่ยวหัวหล่น
skin มันตอนไล่มันจะบอกว่าแกไม่รอดแน่คนอีสาน
อ๋อใช่วะ
ทีม
เขาบอกว่ามันทำอะไรได้ครับเนี่ยเขาถามเนี่ย
ไอ้เหี้ย อะไร ตัวไงตัวไง
แอปพูฟเลย
นี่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 นั่นลูกพี่นี่เนี่ยตัวเนี้ย
ที่เนเขาเวลาเอาแส้ฟาดจะติดมันจะติดเชื้อครับ
ฟ้าฟ้าเห็นป่ะเนี่ยทางซ้ายอ่ะ
ถ้า เชื้อฟ้าเนี่ยมันจะเป็นมันจะสามารถ แบบ ซอมบี้อ่ะที่อยู่ใน map อ่ะมัน
คนเดินไปช่วยเลยก็ได้เดี๋ยวผมฟันเอง
เห็นป่ะซอมบี้มันเดิน
จะตาม รังสีจาก ที่เราติดอ่ะ
อ๋อมันตามได้เหรอ
ประมาณนั้น มันตามได้มันจะตามประมาณห้าคือมันจะรับ
อ๋อแล้วมันก็เดินไปเลยเหรอ
พิกัดประมาณ150 เมตรอ่ะ
อ่าอุ้ยเหี้ย
มันจะเดินไปหาเราใช่
นี่ไงเนี่ยซอมบี้อย่างเงี้ย สามารถส่องได้ให้มันสตันนิดนึง
ส่องได้แล้วก็พับไม้ได้ครับ
ใช่ แล้วมันก็เกิดมาใหม่ครับถ้าพับไม้ใช่ปะตัวมันแตกปะ
อยู่ผม ใช่มันจะเกิดห่างจากตัวเซอร์นะ
อ๋อ นั่นแหละ
เอ้ยจะบอกว่าวัคซีนหมดแล้วนะ
อ้าว
โอเครู้เรื่อง
หายละ
กูยังไม่ได้ฉีดเลยเฮ้ย
เนี่ยผมเพิ่งได้ฉีดอ่ะผมเห็นกล่องนึงอ่ะ
ใช้ไปแล้วอันหนึ่ง
สวย
เนี่ยตัวฟ้าเห็นปะ ตัวฟ้า
ตัวฟ้านี่เป็นเสมอครับท่าน
<laughs> ใช่เหรอวะ แต่เสมอนี่ก็แก่นะบอกก่อน
กูปาดโชว์เลย
ฟ้าฟ้า บอกให้
ไอ้ที่มันร้องเพลงอะไรนะลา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 
อะไรวะ ใช่ปะ
เก๋เลยอะ
โคตรแก่แบบ
รั่วเลยอันนี้
เป็นหัวกลวยเลยใช่ปะ
อยู่ผมครับกลางแมปครับ
หัวกลวย เหมือนเป็นกลวย
เออพี่เอออย่าลากไปเครื่องนั้นนะ
เฮ้ยโทษทีครับ
โอเคเรื่อง
ไม่ได้อ่านแชทโทษที
เครื่องนั้นไม่ได้ติดหรอก
ไม่ติดเลยนะ หมายถึงไม่ติดใจใช่ปะ
โอ้ไม่ฟาดรัวๆเลย
โอ้เฮีย
พับไม้ไม่ทัน
ชงให้ไข่ไว้เนี่ยเฮีย
โอ้
ไม่ถึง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 
ไกลเกินไม่ถึง
ชมให้ตัวเองกิน
เออ
ชงก็ดื่ม
แต่เดี๋ยวตรงนี้เอากูต่อแน่เลย
เป็นครีมครีม แกเขาบอกว่าเขากดคนแรกใช่ปะ
ไม่
คือแบบ
หรือพี่กดคนแรกวะ subscribe อ่ะ
เอ้าไม่เอากู
ซอมบี้มันจะนี่ครับซอมบี้มัน
เอา
เฮ้ยทำไมล็อกเครื่องอ่ะ
จะตบเรา
เฮ้ยเฮียโดนหน้าหลังเลยว่ะแซนด์วิช
จะติดเชื้อ ติดเชื้อในของตัวเนี้ยมันโดนได้สองแบบคือโดนตัวใหญ่ฟาดแส้กับซอมบี้ตบแล้วติดเชื้อ
<laughs>
ใช่ครับติดเชื้อ มันกัดปะครับใช่ครับมันยกมือแล้วมันซัดเลยครับ ยกมือกระโจนใส่เลยครับถ้าใกล้ๆมันอ่ะ
เวลาติดเชื้อมันจะมีกล่องขาวๆ
ช่วงระยะมัน
drop ตาม
ใช่กล่องวัคซีน
map อ่ะมันจะเป็นกล่องวัคซีนแล้วกล่องวัคซีนมันจะมีแค่สี่กล่อง
อ่า
เออฝากติดเครื่องนั้นให้หน่อยให้ผมหน่อยเด็
ตามตัวเซอร์
เครื่องไหนอ่ะ
โอเค
ได้เดี๋ยวพี่ติดให้
มันจะมีแค่สี่กล่อง
กด ช่วยเพื่อนเอาหลุดฮุกมาอ๋อ ผม
อยู่ไหนกันอะมาฮิวกันก่อนได้ไหม
มันแล้วแต่จังหวะถ้าผมได้ก็เอาผมยังบั่น
ปั่นเอาปั่นหาเปิดประตูฝั่งเครื่องติดนะ
เป็นเรื่อง
ยกลิ้นว่ะแม่งหลอกด้วยอุ้ยเจ็บไหนวะเนี่ย
บายหยานเทคครับ
เจ็บดาวเหนือ
ประตูฝั่งรถแตกรถแตกรถแตก
พี่ไม้
ว่า
อยู่ไหน
ไหนวะ
โดนดิเฮียลืมไป
อ๋อ ยังไม่เห็น
กู 99ก่อนแล้วกันไอ้เหี้ยกันบัตรวาเด่น
ไม่นะ บอส
กูตบตูดไปหนึ่งทีแล้วกูไป
มาทันไหมจะได้เปิดประตูให้
บอสอีก บอสอีก
ทัน
มาฮิวก่อน
เฮียโรกูหนักเสร็จเลยเปิดเลยเปิดเลย
ไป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 
โดนกูหนัก รู้จักป่ะ
หนึ่งสองสาม
ดับเบิล ดับเบิลลำแสงอ่ะเมื่อกี้อู้หู
เอสเปรสโซ
อู้หูเข้าที่หน้าไอ้สัส เข้าที่หน้ากูนี่แหละ ติดเชื้อทำอะไรได้นะครับในมือถือมีผีทีวี อะไรนะมีผีทีวี
ต่อยเปล่าไอ้เหี้ย
มีชักกี้อ๋อซาตาโกะกับชักกี้
แต่ไม่มีเวสเปอร์
สองทางมีวิธีไม่ใส่แว่นกรองแสงนะโอ้โหทำไมกรองแสงต้องซื้อที่ไหนนะ